สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ในช่องนาคราชแบงค์ Official นะคะ เช้าเช้านี้หนูก็ตื่นใส่บาตรนะคะ แล้วก็ตลาดเช้าที่บ้านนะคะ อาหารพื้นบ้านเยอะแยะเลย สิบบาท ยี่สิบบาทนะคะ ไม่เกินนี้นะคะ นอกจากเราจะสั่งพิเศษนะคะ ว่าเราอยากได้กี่บาทนะคะ นี่นะคะ ในส่วนของร้านคุณพี่นะคะ จะติดกับปั๊มน้ำมันร้านแรกนะคะ ก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านนะจ๊ะ ท่านพี่หิวไหมคะ อันนี้ก็คือก้อยหอยเชอรี่นะคะ
ก้อยหอยค่ะ
เราตักปกติเราตักเป็นถุงเท่าไหร่คะ
ยี่สิบจ้า
ถุงละยี่สิบบาทนะคะ อันนี้ก็กิริ ดักแด้ ออม มีหลากหลายอาหารให้เลือกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซุปหน่อไม้ ซุปมะเขือ ลาบหมูนะคะ มีอาหารมากมายเลยนะคะ นี่นะคะ สวัสดี เอฟ ซี ใน ใน ในเฟซ ใน อ่า เฟซบุ๊กนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปลงในช่อง YouTube นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูทีละร้านทีละร้านนะคะ เรามีตลาดเช้าที่นี่แล้วก็ตลาดเย็นตรงนี้ด้วยนะคะ เฮ็ด เฮ็ดป้ายเนาะ ร้านเจนั่นเจนี่ร้านแรกคือเขาเนาะ เฮ็ดป้ายไวนิลแหม ร้านนี่ร้านนั่นเขียนเป็นชื่อไปเลยน่ะเนาะ สวัสดีค่ะ อันนี้ข้าวต้มนะคะ อันนี้หมกอะไรคะ
หมกหน่อไม้ใส่หมูหมกปลาปึ้ง
หมกหน่อไม้ใส่หม
หมกไข่ปลาหมกลาบปลาตองจ้า
ูหมกปลาปึงจ้า หมกลาบปลาตอง แกงจืดก็มี อันนี้แกงหน่อไม้ส้มใส่ไข่ปลาสลิด เอ้ย อาหารมากมายเลยจ้ะพี่น้องค่ะ ซุป ซุปหน่อไม้
หอมหอยก็มี
อ่อมหอย ซุปหน่อไม้ส้ม แกงผักขี้เหล็ก อุ๊ย อาหารมากมายเลยนะคะ อันนี้ลวกผักจานเท่าไหร่คะ
สิบบาท
สิบบาทค่ะพี่น้องค่ะ สิบบาท ซุปหน่อไม้ส้มก็สิบบาทนะคะ
มันบ่มีเงินได้ยินบ่คันบ่มีเงินสิซื้อมาฝากไว้นี่ละ
ขึ้นเท่าไดมันก็ได้ซื้อเก่าแล้วเลยว่า
เท่าใดก็ได้ซื้อ
ทอดเนื้องัวแห้ง
เอาเนื้องัวเจ้ามาข่อยไปเอาเนื้อมาข่อย
ได้อะไรคะ อาหารเด็กค่ะ อันนี้ก็ลวกผักขมนะคะ แล้วก็ข่าสิบบาทค่ะ
จานละสิบบาท
อืม ถ้าผักขมเดี๋ยวก็เอามาใส่ตรงนั้นนะ
ไอ้กลางเฮานั่น สิขึ้นมาก็อยู่น้ำปูน้ำยาบาบ่อยู่ก็อยู่ขึ้นมาลูดลูกว่าซั่น
ไอ้
กำลังเฮ็ดให้
ไอ้ร้อนๆ
เออ
ไอดีตพิน
ต่างหากเพิ่นรักส่วนโต
โอเค
วันศุกร์วันเสาร์ก็มา
จ้า
มาก่อนเข้าพรรษาเด้อลูก เห็ดเน่านี่แม่นาง
เอาคือบ่จัดให้เบิดเบิดแล้วติจาน
เห็ดเน่านี่แม่เห็ด
จานหมดแล้ว
จานละสิบบาทพี่น้องซุปบักซุปบักเขือผู้ใดเฮ็ดยายเฮ็ดติ
จ้าเฮ็ดเอา
เอาซุปบักเขือจักอันก็ได้
จัดไปอีแบ่งมาเลยวันนี้แกให้ดิ
เอาซุปบักเขือสักอัน เออเอาไว้นี่ก่อน อืม
คือแต่จะได้น้องมาละ อันนี้ทั้งซ้ำกัน
ยังไม่รับอาหารพวกนี้จะกินเลย ตอนเช้าเช้า ก็เป็นแต่แซ่บอยู่ ถ้าหนูสิถ้าได้อยากหลับ
ไปแต่อ้อยไฟโหลด
อยากกินอยู่แต่ยังไม่เอาของหวานเข้าเท่าไหร่ตอนเช้า
แมวขอแล้วร้อนนึง
จ้า มื้อเช้าบ่ทันได้กิน
แม่นคือแนวเลยของหวานเนี่ย
จ้า อันนี้รวยแผงนี้รวยนะคะ แล้วแม่ก็มาขายผักข้างคนกับบักแตงโม นี่นะคะ น้ำเต้าหู้ของคุณแม่ มื้อนี้สิอุดหนุนคุณแม่อยู่เด้แม่ เอาอัน อันนี้อันหนึ่ง อันนี้สองอันแม่ เออ เอาอันนั้นสอง ไม่ใช่ เอาอันนี้อันหนึ่งอันนั้นสองตัว
อันนี้สองตัว
แม่นเอาอันนี้อันหนึ่ง
อันนี้อันหนึ่ง
ใช่ อันนั้นสองตัว นี่นะคะ
หาอะไรคะ
ถ่ายคลิปค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะ ร้านนี้ร้านใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะคะ เจ้าที่ ร้านเจ้าที่ค่ะ เชิญชมค่ะ น้ำเต้าหู้ นี่นะคะ แม่ครูมาซื้ออะไร อืมเฮ็ดดีจ้ะ นี่ค่ะบรรยากาศยามมื้อเช้า อันนี้เพิ่นก็ขายแก้วมังกร แตงโมหน่วยเท่าใดไปดูเราจะถามแตงโมกันนะคะ ว่าแตงโมลูกเท่าไหร่ วันนี้หนูใส่บาตรร้านไก่ทอดด้านนี้ อันนี้ขนมถังเงินถังทอง แตงโมมันอาศัยนี่แลกเขาก็แลกขายก็ขายตัวนี้ อันนี้ลูกเท่าไหร่คะ สามถุงนั้นถุงเท่าไหร่
สี่สิบบาท
ถุงนั่นไหม
อันนี้ห้าสิบบาท
สามถุงห้าสิบนะคะ อันนี้ลูกละสี่สิบบาทนะคะ
ว่ามันสามถุงห้าสิบ
ถุงละห้าสิบมันละสามหน่วยห้าสิบอันนี้แก้วมังกรภูเรือไหมคะ
ถุงละห้าสิบ
ฮะ แก้วมังกรภูเรือนะคะ ถ่ายคลิปลง YouTube แล้วนะคะ เริ่มกลับมาทำ YouTube อีกแล้วนะคะ ฝากติดตามช่องนคราชแบงค์ Official ด้วยนะคะ พอดีว่าไปหาหมู่แล้วที่นี่มันมี Wi-Fi นะคะ ในการอัปโหลดคลิปนะคะ เพราะปกติจะใช้ตอนนั้นทำ YouTube ใช้เดือนละพันสาม ตอนนี้ไม่ไหวนะคะ สัญญาณเน็ตก็ใช้เดือนละห้าร้อยตอนนี้นะคะ ก็เลยไปเล่นกับเพื่อนก็เลยมีสัญญาณ Wi-Fi ก็สามารถที่จะอัพคลิปวิดีโอได้นะคะ ตลาดสับบ้านนะคะหนูเคซี่มีทุกวันนะคะ ทางทองทางเงินทางทอง สวัสดีน้องแสนนะคะ อันนี้คือไลฟ์สดทาง Facebook ด้วยนะคะ ไก่ทอดนมโตไหมคะ นี่ไก่ทอดนะคะ น้องหญิงแสนเป็นยังไงบ้างวันนี้ที่หอดบ้านฮอบอ นี่เดี๋ยวจะพาไปชม เราจะอัดคลิปยาวๆเลยนะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะอัพลง YouTube แบบเรียวๆได้เลยนะคะ เราจะไปดูร้านแรกด้านนี้เลย น้องหญิงแสนคอมเมนต์หน่อยลูกนะคะ นี่เราจะมาดูนะคะ อุ้ยไก่ย่างร้อนๆเลย ตูดเป็ดตูดไก่ก็มีนะคะ ตับเติบก็มี นี่เราจะมาดูนี่ค่ะ มีปลาทูหอมด้วยนะคะ โซนด้านนี้นะคะ ปลาทูหอมกับแพ็คยี่สิบบาทด้วย เหมือนจะแซ่บจะแซ่บกับแบบปิ้ง น้องหญิงแสนคอมเมนต์หน่อยลูกอ๋ออ๋อปลาทูหอมจะยี่สิบบาทก็เป็นจะแซ่บ
สามพันห้าสิบ
อืม ไทยเซ่ให้ โอ้ย
เจ็ดแพ็คร้อย
น่ะให้มีน้ำหมกพร้อมกินคือสิเลิศเนาะ
มีดอกก็น่า
นี่นะคะ อันนี้ก็ขนม รังผึ้งเหรอคะ ขนมรังผึ้งนะคะ หอมมากนะคะ วันนี้นะคะ หนูก็มาฝึกสมาธิแล้วก็กิเลสตัณหานะคะ ในการ อยากกินนั่นกินนี่นะคะ ว่าจะอดได้ไหมนะคะ เมื่อเช้าหนูยังไม่รับนะคะ หนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะรับอะไร สวัสดีหญิงแสนค่ะ นี่ค่ะ นี่เห็ดดีแต่เป็นจะแซ่บจ้ะ อาหารเช้า อาหารเช้าของหนูยังไม่รู้ เอามาร้านนี้ค่ะ นี่ต้องมีป้ายแบบนี้ทุกร้านนะคะ เจ๊ออนี่ต้องมีป้ายแบบนี้นะคะ มันเลิศมากเลยมีป้ายแบบนี้ เจ๊กิต <laughs> โอ้ยมีแต่เจ๊กับเจ๊
จ้า
เจ๊กิตขายสุยางค่ะนี่โอ้
ค่ะ ขายสุยางสุแนว
ยว่าศูนย์แท้นี่เจ๊กิตขายสุยาง
จ้า
เจ๊กิตขายทุกอย่างนะคะสักกระเบือยันเรือรบค่ะตอนนี้ค่ะเลิศมากค่ะ ใหญ่เคย เฮ็ดดีอุ้ยแหนมก็เป็นจะแซ่บนะคะ เอฟ ซี
ค่ะ ปิ้งย่างค่ะ ข้าวเหนียวปิ้งย่าง
แหนมไม้เท่าไหร่คะร้อนๆนี่เห็นไหมคะ
อันนี้สิบห้าค่ะอันนี้สิบสองชุดหนึ่งสิบบาท
อันนี้สิบห้านะคะ
แล้วก็ห้าบาท
เปรี้ยวเปรี้ยวบ้างไหมคะ
เปรี้ยวค่ะ
เอาแหนมสักสองไม้นะคะวันนี้ เอาแหนมสองไม้แล้วก็ถอดไม้ออกเลยนะคะ
ห้าสิบห้า
แล้วก็รัดปากเลยนะคะ
นี่ค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี นะคะ เอาแหนมสองไม้แล้วถอดอันมัดปากให้หนูใส่ถุงเด้อ มาค่ะมาค่ะ ไม่รู้ว่าหนูสั่งอะไรไว้นะคะ นี่ก็กลับมาร้านคุณพี่เหมือนเดิมแล้ว ร้านเจอะไรคะนี่ไม่มีป้าย
ค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ แดดเริ่มออกแล้วนะคะ ขายหมดทุกวัน ตอนเย็นก็ทำอีก อันนี้อะไรคะ
หมกไข่ปลาใส่ใส่ปลานิ่นจ้ะ
หมกไข่ปลาใส่ใส่ปลานิลพ่อลุงจะได้ไง มันได้อย่างนี้ อันนี้หนึ่งปลาก็เป็นจะแซ่บจะแซ่บจ้า ตลาดเช้า ได้อะไรครับผอ นี่นะคะพะหลอกพะโล ว่าได้เอาเด้อลืมอย่าอย่าให้ลืมเด้อน่ะถือว่าเขียถ่ายคลิปอยู่
สมองมันเล็กน้อย
ปลาค่ะปลาสดๆ กุ้งก็ไปแล้วหมกปลาทูหอมเจนสาว
แมนค่ะ
เพิ่นมาเล่นน้ำแม่
แบบใด
เมื่อวานเพิ่น
นึ่งหอม
มาเล่น
ตัวเท่าไหร่
เปิดแล้วนั่ง
ยี่สิบค่ะ
เพิ่นว่าโอ้ยสาบหน้าใดก็บ่ทันแล้วจากหน้าอยู่หาซื้อกาจะ
อืม
เดี๋ยวออมเปิดอันไว้
มีเจ้า เพิ่นว่าจากหน้าเล่นจากหน้านี่พะนะเพิ่นว่า
<laughs> จ้า
เพิ่นก็ไปเล่นน้ำมันเฒ่าเพิ่นไปเล่นน้ำพญามา
จะแซ่บแล้วเลย
เขาฮ้อน
อืมขอหอม
ไปนั่งว่ากันอ้อมป้อมอยู่ กินข้าวส่วนกินข้าวนั่งก็บ่กิน
อันมันมาขายของก็ดีละ
เอออันเขาเถื่อนหนึ่งไฟไว้ให้
ลูกสาวฉันมานี่เลย
มันจะละกันนะ
มาขายของ
อืม เพิ่นไปเล่นน้ำพญามาเพิ่นบ่เห็นกันโดด
ใส่ละ
เพิ่นบ่เห็นกันโดดเพิ่นก็มา
เอาขึ้นรถสวยๆไปกัน
นี่ค่ะ
หนึ่งสองสาม เออเลิศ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 
เออมึงลองขายมึงกับพ่อนั่งแม่ม
ใส่บักพริกหน่วยหนึ่ง
เฮ็ดใหม่ๆตัวนี้
แมนจ้ะ
อายุพนะนั่นเด้
นี่ก็เฮ็ดดีมึงตลอดเนาะ
บาดบ่มีพินกับป่องกับไปได้อมื้อนี้
ปิ้งแล้วจะอันนั้น
เอาแดดมาแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ไอ้ตักเจนิสู มีไอ้ตักจะคือฉันซื้ออันนี้น้ำแม่เจ้าแล้วแล้วก็บ่เฮ็ดไก่ เอาของหงถุงหนึ่ง ฉันซื้ออย่างน้ำเจ้าฉันซื้อผักหอมแต่กะซื้อซุปบักเขียน้ำเหล้า บอกไก่ต้มโคกเจ้าบ่เฮ็ดมื้อนี้ นี่นะคะ หนูก็จะเอาตังค์ไปจ่ายวันนี้กับข้าวเยอะแยะเลย นะคะนี่ตลาดเช้าสำหรับคลิปนี้ใน YouTube แค่นี้นะคะ สวัสดีทุกท่านเลยจ้า